ก็เป็นเหตุให้เกิดสมาธิ เกิดสมาธิใจเนี่ยมันตั้งมั่น สมาหิโต สมาธิมันตั้งมั่นใจมันรู้อยู่ในอารมณ์อันเดียว ใจมันรู้อยู่ในอารมณ์อันเดียวอารมณ์ที่เรานึกอารมณ์ที่เราระลึกอารมณ์ที่เรารู้เช่นพุทธานุสติเป็นต้นยกตัวอย่าง หายใจเข้ารู้ว่าพุทหายใจออกรู้ว่าโธ พุทโธ พุทโธพุทโธมันรู้อยู่อย่างนี้ รู้ซ้ำๆซากๆรู้นานๆรู้หลายๆรู้บ่อยๆทำไมมันจะไม่เกิดเป็นสมาธิ คำสั่งคำสอนของพระองค์ที่ทรงบอกไว้ตรัสไว้ชอบแล้วดีแล้วถ้าเราทำตามนะสำเร็จประโยชน์สำเร็จประโยชน์ แน่นอนสำเร็จประโยชน์แน่นอน พอใจเกิดสมาธิแล้วมันก็เกิด ยถาภูตญาณทัสสนะ ยถาภูตญาณทัสสนะยถา ภูตัวนี้หมายถึงรู้ ทัศนะหมายถึงเห็น รู้อะไรเห็นอะไรรู้เห็นรูปนามตามความเป็นจริง รูปได้แก่อะไรรูปก็ได้แก่รูปที่นั่งกันเป็นก้อนเป็นก้อนเนี่ย รูป มีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายมีใจมีแขนมีขา มีหัว รวมเรียกว่ารูปรูปรูป รูปนี่ในที่สุดรูปนี้ก็แตกดับ สลายไม่มี รูปนี้ตั้งอยู่ได้ไม่นาน ไม่เกิน100 ปีเกินไปบ้างก็เล็กน้อย โดยเฉพาะปัจจุบันนี้คนที่มีอายุ100 ปีนี้หายาก เขาเฉลี่ยแล้ว ใครที่มีอายุ50 ปีขึ้นไปนี่มีกำไรแล้วนะ ปัจจุบันนี้ ฉะนั้นใครที่อายุเลย50แล้วก็ต้องรีบเร่งสร้างคุณงามความดีแล้วหากำไรใส่ตัวแล้ว ต้องสั่งสมบุญแล้ว ละบาป ทำจิตทำใจให้ขาวรอบ เพื่อเตรียมตัวไปไปไหนไปปะละโลก ปะละโลกหมายถึงโลกอื่น โลกที่เราอยู่เนี่ยเขาเรียกมนุษย์โลก ว่าจะไปไหนนรกโลก เทวโลก พรหมโลกจักรวาลโลก หรือจะกลับมาเกิดในมนุษย์โลกอีกก็ แล้วแต่ จิต แต่ละดวง ฉะนั้นเราต้องพยายาม พิจารณาเห็นรูปนามรูปไม่เที่ยง รูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยง เวทนาอนิจจาเวทนาก็ไม่เที่ยง สัญญาอนิจจาสัญญาก็ไม่เที่ยง สังขาราอนิจจาสังขารก็ไม่เที่ยง วิญญาณังอนิจจังวิญญาณก็ไม่เที่ยงมันไม่เที่ยง ให้เรากำหนดรู้อยู่อย่างนี้มันไม่เที่ยงมันไม่เที่ยงมันเป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตา ส่วนมากเราไม่ได้โอปนยิโกไม่ได้น้อมเข้ามาใส่ตัวใส่ตนไม่ได้พิจารณาไม่ได้มีโยนิโสมนสิการ ก็คือขาดสติอีกนั่นแหละ ขาดสติ ฉะนั้นถ้าเรา มีสมาธิมันก็เกิดญาณอย่างรู้เห็นตามความเป็นจริง รู้ว่าอ๋อตัวเราเนี่ยเนาะสักแต่ว่าตัวเรา ต้องเป็นความรู้ระดับญาณนะไม่ใช่ความรู้เกิดจากการฟังไม่ใช่ฟังไปเถอะฟังจนตาย ก็ละกิเลสไม่ได้ ยกเว้นแต่สมัยครั้งพุทธกาลณปัจจุบันเนี่ยฟังเทป ขาดเป็นม้วนๆยังไม่รู้เรื่องเลยบางคน แต่มันก็เป็นเหตุนำไปสู่ ความรู้ระดับที่สองคือฟังแล้วนำไปคิด ไปพิจารณา เกิด จินตามยปัญญาปัญญาเกิดจากการคิดความคิด พอฟังรู้แล้วไปคิดพอคิดแล้วเอาไปทำเขาเรียกภาวนามยปัญญา ปัญญาเกิดขึ้นจากการภาวนาเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้น จึงจะสามารถละกิเลสได้ ตัดกิเลสได้ประหารกิเลสได้ทำลายกิเลสได้ สำหรับรุ่นเราเนี่ยนะสำหรับรุ่นเราเนี่ย ฉะนั้นจะต้องหาปัญญา ระดับสุดท้ายให้ พบ ให้เจอให้เห็นให้เกิดญาณทัศนะ จึงจะสามารถ ละกิเลสได้ พอยถาภูตญาณทัศนะเกิดแล้วรู้แล้วเห็นตามความเป็นจริงแล้วมันก็เกิดความเบื่อหน่าย เขาเรียกว่านิพพิทาวิราคะ มันเกิดขึ้นมาเองไม่ต้องมีใครมาบอกมันรู้เห็นเองมันเป็นปัจจัตตังที่ใจ มันทำไมจะไม่เบื่อล่ะ ก็พอรู้ว่าตัวเรามันไม่ใช่ตัวเราเนี่ยมันทำไมจะไม่เบื่อ แต่ที่มันไม่เบื่อเพราะมันยังไม่รู้อวิชชามันยังมาก มันยังไม่รู้เห็นตามความเป็นจริง ถ้ารู้เห็นตามความเป็นจริงแล้วมันก็เบื่ออย่างที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้บอกไว้จริงๆเกิดนิพพิทา เกิดวิราคะ ความเบื่อหน่าย คลายกำหนัด เบื่อในรูป แค่คิดนี่ก็เบื่อแล้วเดี๋ยวนี้ ว่าเราจะอยู่ไปอีกนานไหมเนี่ย ต้องกินให้มันต้องถ่ายให้มันต้องดูแลมันต้องโอ้ยตื่นเช้าขึ้นมา ต้องดูแลรูปอยู่ทุกวันทุกเวลาเลยท่านลองปล่อยมันอยู่เฉยๆเนี่ยไม่กินไม่ถ่ายไม่ถูไม่อาบน้ำไม่ชำระล้างร่างกายดู เอาแค่เดือนเดียวกันนั่นแหละ ไม่มีใครเข้าใกล้เราหรอก เหม็น แต่นี่เราขาดสติขาดการพิจารณา มันก็เลยหลงอยู่ มันไม่รู้มันไม่เกิดญาณนั่นแหละจิตใจมันไม่ได้เกิดญาณ อย่างรู้ พอจิตใจมันเกิดญาณอย่างรู้แล้วมันก็เกิดความเบื่อความหน่ายคลายจากกำหนัดคลายความโลภคลายความโกรธคลายความหลงคลาย ความอิจฉาริษยาความถือตัวถือตนถือเขาถือเราถือกูถือมึงหายไปหมด เพราะมันไม่มีอะไรแล้ว พูดตามธรรมนะ มันเกิดความรู้ จิตใจมันก็ผ่องใสจิตใจมันก็สะอาดจิตใจมันก็สว่างจิตใจมันก็สงบมันก็ เป็นเหตุให้เกิดวิมุตติคือหลุดพ้น ข้อสุดท้ายเนี่ยหลุดพ้นเลย มันพ้นไปเอง เพราะมันรู้เห็นตามความเป็นจริงแล้วมันเบื่อหน่ายมันก็พ้น จิตมันหลุดพ้น อุปมาอุปไมยเหมือนกับน้ำที่มันกลิ้งบนใบบอนใบบัวถึงมันจะอยู่ในบนใบบอนใบบัวแต่จิต แต่น้ำนั้นมันก็ไม่ติดใบบอนใบบัว อุปมา จิตใจ เราก็อยู่ในโลกอยู่กับโลกนี่แหละอยู่กับคนนี่แหละ แต่จิตมันไม่อยู่กับโลกจิตมันไม่อยู่กับคนมันเป็นโลกุตตระจิตจิตที่มันพ้นโลก